เดินขึ้นลงทางลาดชันต้องทำยังไงขาไหนขึ้นก่อนวันนี้ไปดูกันนะครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้ReBRAINเราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการเดินขึ้นและเดินลงทางลาดชันทางลาดชันหรือว่า slope เนี่ยก็คือเป็นพื้นที่ไม่ได้มีระดับเนาะแต่ว่าค่อยๆสูงมากขึ้นเรื่อยๆอันนี้เราเรียกว่าทางลาดชันทางลาดชันเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยก็จะมีอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับซึ่งจะเป็นความชันที่ไม่สูงมากทำให้เราเดินง่ายกว่าการขึ้นบันไดเพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการในการขึ้นลงทางลาดชันอ่ะจะเป็นหลักการเดียวกับการขึ้นลงบันไดเลยวิธีการเดินทางลาดชันนะครับจะมีความแตกต่างกับการเดินพื้นราบเล็กน้อยนิดนึงเพื่อความปลอดภัยในการขึ้นทางลาดชันคือเราจะพาไม้เท้าไปและเราจะเดินก้าวขาข้างดีไปก่อนตามด้วยขาข้างอ่อนแรงนั่นเองเหตุผลที่ต้องเอาขาข้างดีไปก่อนนะครับเพราะว่าจำเป็นที่ต้องใช้แรงในการลงน้ำหนักและถีบขามากขึ้นกว่าการเดินทางลาดเพราะว่าพื้นด้านหน้าสูงกว่าปกติเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อความปลอดภัยเราจึงแนะนำว่าให้เดินเอาขาข้างแข็งแรงไปข้างหน้าก่อนนั่นเองแต่ถ้าพี่ๆคนไหนนะครับที่แข็งแรงแล้วขาข้างอ่อนแรงมีแรงขึ้นลงบันไดได้นะครับสามารถเดินสลับเท้าซ้ายขวากันได้อย่างอิสระเลยหรือเอาขาข้างอ่อนแรงนำไปก่อนทำได้เลยนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมเนื้อหาต่อไปมาแวะทำความรู้จักกับทีมReBRAINกายภาพบำบัดกันก่อนนะครับ
สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับแล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมองอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีมReBRAINกายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับขอบคุณมากครับ
ถัดไปสำหรับการลงทางลาดชันนะครับการลงทางลาดเราจะเดินลงเหมือนกับเดินพื้นราบปกติก็คือไม้เท้าไปก่อนตามด้วยขาข้างอ่อนแรงตามด้วยขาข้างแข็งแรงนั่นเองการเดินโดยเอาขาข้างอ่อนแรงไปก่อนเนี่ยจำเป็นมากๆเลยเพราะว่าการเอาขาข้างแรงไปวางพื้นด้านหน้าซึ่งพื้นด้านหน้าเนี่ยลาดลงด้านล่างอาจจะมีระยะที่ต่ำกว่าพื้นปกติที่เรายืนอยู่ขาข้างแข็งแรงที่อยู่ด้านหลังต้องย่อขาช้าๆเพื่อให้ขาข้างอ่อนแรงไปสัมผัสถึงพื้นลาดด้านหน้านั่นเองเพราะฉะนั้นเนี่ยขาด้านหลังจึงจำเป็นต้องเป็นขาข้างแข็งแรงนะครับเพื่อความปลอดภัยในการเดินลงถ้าเกิดคนไข้ที่เดินพื้นราบปกติได้แข็งแรงหรือสามารถเดินลงบันไดได้ค่อนข้างคล่องแล้วเนี่ยการเดินทางลาดชันสามารถเดินสลับขาซ้ายขวาได้เหมือนกันนะครับอย่างหนึ่งที่ต้องระวังสำหรับการเดินขึ้นและลงทางลาดชันก็คืออาจจะมีความลาดชันที่ค่อนข้างสูง อาจจะจำเป็นที่ต้องใช้แรงเยอะ รวมไปถึงอาจจะทำให้เรารู้สึกหงายหลังขึ้นไปบ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการเดินต้องระมัดระวังนะครับว่าแต่ละที่เนี่ยมีความสูงความต่ำของทางลาดไม่เหมือนกัน อาจจะต้องมีคนอยู่ข้างๆ คอยระมัดระวังก่อนในช่วงแรก สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ฝากถึงพี่ๆทุกคนที่เริ่มเดินพื้นราบได้เก่งแล้ว หรือยังขึ้นบันไดไม่คล่องหรือยากเกินไป มาฝึกทางลาดชันกันก่อนได้ ก่อนที่จะไปฝึกพื้นต่างระดับอย่างเช่นบันไดนั่นเองสำหรับวันนี้นะครับ ReBRAIN ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปวิดีโอของ ReBRAIN ถ้าพี่ๆมีคำถามสามารถไปถามได้ในรายการคุยกับหมอโจ้ในเพจ Facebook Live ReBRAIN กายภาพบำบัดนะคะ เราจะมีไลฟ์กันแบบนี้ทุกๆวันพุธตอน สิบเอ็ดโมงครึ่งค่ะสำหรับคลิปวิดีโอความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube ReBRAIN กายภาพบำบัด เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน สิบโมงเช้า ถ้าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดติดตามและกดส่งต่อให้เพื่อนๆกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ReBRAIN ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ